มีรู้แต่มันเหมือนมันเป็นรู้แบบรู้ผิวๆอะค่ะหนิงไม่ได้รู้ลงลงไปแบบใน detail และยิ่งถ้าแบบใช้ว่าสองปีที่แล้วอะมันเป็นช่วงที่ทุกคนก็รู้ดีหนิงเคยให้สัมภาษณ์ไปทีแล้วว่าตัวหนิงเองหนิงก็ หนักหน่วงกับชีวิตหนิงเอาเอาตัวเองแทบจะไม่รอดเหมือนกันนะหนิงก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องว่าใครแบบเพื่อนจะมีเรื่องอะไรยังไงเพราะตัวเองก็ก็หนักพอสมควรเหมือนกันนะก็ห่วงในเรื่องของของหลานมากกว่าเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เล่นกับลูกเรา มาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยไปเต้นไปอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยหนิงกังวลในเรื่องของหลานมากกว่าก็ขอให้แบบ เอาว่าขอให้หนิงเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้หลานแล้วกันในส่วนเรื่องของ ของนานาเองเนี่ยเขาจะยังไงก็
ปล่อยให้เป็น
ก็ต้องก็ต้องปล่อยให้มันเป็นเรื่องของนานาค่ะมันเป็นบทเรียนหนึ่งที่ทำให้เราดูชีวิตคนอื่นแล้วก็ เอาไว้เป็นบทเรียนว่าสอนลูกสอนหลานว่าโอเคเราต้องใช้ชีวิตยังไงไม่ให้ชีวิตมันแบบเกิดความผิดพลาดอะไรแบบนี้ค่ะ
เริ่มนะคะ กับเรื่องที่พี่หนุ่มพูดในรายการว่าก่อนหน้าที่จะมาเกิดเรื่องขึ้นทั้งเจนนี่ทั้งนานาและดาด้าไปบ้านเราอย่างไรบ้าง
ก็จริงๆก็เป็นไปตามนั้นนะคะแต่ว่ามันเป็นเป็นช่วงก่อนที่ ที่จะรู้เรื่องอะไรหลายๆอย่างก่อนวันที่เป็นข่าวค่ะ
ถามพี่หนิงพี่หนิงตกใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไหมครับ
ก็ ก็รู้สึกตกใจอะค่ะ
ในฐานะที่เราเป็นเพื่อนเขาอยู่กลุ่มกลุ่มหนึ่งมาเราได้รับทราบว่ามีอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
จริงๆถ้าทางฝั่งบ้านกลุ่มของทางฝั่งหนิงอะไม่ไม่ไม่ได้รับรู้อะไรเรื่องพวกนี้เพราะว่า เวลาเราเจอกันเราก็จะเจอกันเอ่อเราจะนัดกันทุกวันเกิดของของของคนใดคนหนึ่งแล้วเวลาเจอก็คือเจอรวมๆกันเป็นเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะคะมันก็เป็นการเฮฮากันกลุ่มใหญ่ๆไม่ไม่ได้แบบ มานั่งคุยเจาะลึกแบบว่า เรื่องส่วนตัวของ ของใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้พี่หนิงบอกว่าเรื่องราวแบบนี้มันมามันเคยมีแบบรู้เรื่องราวมาสองปีที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่หนิง
หมายถึงยังไงนะคะ
เรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของตรงนี้อะไรเงี้ยเรารู้เรื่องราวมาตั้งแต่สองปีที่แล้วแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วเพิ่งมาแบบเป็นข่าวตอนช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย พี่หนิงพอทราบ
คือถ้าจะปฏิเสธว่าไม่รู้เรื่องราวอะไรของเพื่อนเลยคือก็มีมีรู้แต่มันเหมือนมันเป็นรู้แบบรู้ผิวๆอะค่ะหนิงไม่ได้รู้ลงลงไปแบบใน detail คือแล้ว แล้วเป็นคนหนึ่งที่เวลาถ้าสมมติว่าเพื่อน ทุกคนอะเวลามาเล่าหรือมาพูดอะไรให้ฟังถ้าเขาไม่ได้เจาะ detail อะค่ะหนิงก็จะไม่ ไม่ถามไม่ถามต่อเพราะหนิงเชื่อว่าถ้าถ้าใครอยากจะเล่าเขาก็จะเล่าเล่าเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะรู้บางเรื่องแค่ผิวๆแต่ก็ไม่ได้แบบและยิ่งถ้าแบบใช้ว่าสองปีที่แล้วอ่ะมันเป็นช่วงที่ทุกคนก็รู้ดีหนิงเคยให้สัมภาษณ์ไปทีแล้วว่าตัวหนิงเองหนิงก็ หนักหน่วงกับชีวิตหนิงเอาเอาตัวเองแทบจะไม่รอดเหมือนกันนะหนิงก็เลยไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องว่าใครแบบเพื่อนจะมีเรื่องอะไรยังไงเพราะตัวเองก็ ก็หนักพอสมควรเหมือนกันนะคะ
สำหรับตัวเราเราช็อกไหมครับแบบว่าพอทราบข่าวที่แบบเป็น detail ขนาดนี้
หนิงว่าก็คงเป็นอาการเหมือนเหมือนเพื่อนๆทุกคนแหละค่ะ
อืม
แล้วเป็นไงบ้างหลังจากนี้มันเป็นรู้สึกไงได้คุยไหมล่าสุดหรือว่าอะไรยังไงได้คุยล่าสุด
ก็ได้คุยได้คุยกันครั้งสุดท้ายก็ก็วันวันที่อยู่ที่บ้านหนิงอะค่ะอือฮะก็ได้คุยกันวันนั้นที่บ้านซึ่ง ซึ่งพอพอเป็นข่าวขึ้นมาแล้วก็ไม่ได้ก็ทุกอย่างก็จะรู้ตามตามที่ที่สื่อลงที่ก็ตามสื่อทุกเพจที่ลงเราก็นั่งดูตามทุกเพจที่ลงก็รู้พร้อมๆกันนะคะ
อย่างอย่าง ผู้เสียหายคนอื่นๆที่แบบเหมือนมีกระแสว่าเป็นเอ่อผู้ปกครองโรงเรียนอะไรแบบเนี้ยค่ะ เราได้มีแบบ รู้จักหรือพูดคุยหรือคุยเรื่องนี้ไหมคะ
คืออย่างนี้ได้ปะคะหนิงขออนุญาตว่าถ้าสมมติว่า เป็นเรื่องของของคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยหนิงขออนุญาตว่าหนิงหนิงขอไม่ไม่พูดถึงดีกว่าอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าหนิงหนิงจะปกป้องใครหรือไม่ปกป้องใครหนิงเข้าใจว่าเขาโดยเฉพาะผู้เสียหายอ่ะเข้าใจมากๆว่าเขารู้สึกยังไงก็ก็ยอมรับว่ามีโอกาสได้คุยแต่มันเป็นเรื่องของเขาเองแล้วซึ่งถ้าตัวผู้เสียหายเองไม่ได้สะดวกที่จะพูดแล้วให้หนิงอ่ะออกมาพูดแทนมันมันไม่ใช่เรื่องของหนิงอะค่ะอืม
แต่เราก็กังวลเรื่องหลาน
คือถ้าในส่วนของหนิงเองเนี่ยถ้าจะรู้สึกว่าเป็นห่วงในเรื่องอะไรเราก็แยกเรื่องเป็นเรื่องๆนะคะหนิงก็ก็ห่วงในเรื่องของของหลานมากกว่าเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เล่นกับลูกเรา มาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยไปเต้นไปอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยหนิงกังวลในเรื่องของหลานมากกว่าก็ขอให้แบบ เอาว่าขอให้หนิงเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้หลานแล้วกันในส่วนเรื่องของ ของนานาเองเนี่ยเขาจะยังไงก็
ปล่อยให้เป็น
ก็ต้องก็ต้องปล่อยให้มันเป็นเรื่องของนานาค่ะอือหือ
เขาเคยยืมเงินเราไหมครับ
อะไรนะคะ
เขาเคยยืมเงินเราไหมครับ
มาสำหรับตัวหนิงเองก็คงไม่ได้มีปัญหาอะไรแบบนั้นค่ะ
แล้วอย่างเมื่อวานที่เขาแบบพอประกันตัวออกมาได้พี่หนิงได้มีการ
หรือพี่หนิงเห็นภาพวันนั้นยังไงเพราะหลายคนก็รู้สึกว่ากับภาพที่เขาโดน ตำรวจเออ เราเป็นเพื่อนทุกคนก็รู้สึกว่าภาพนี้มันดู
คือ มันก็รู้สึกแบบใจหายไม่ได้หรอกเพราะว่าอันนี้มันปฏิเสธไม่ได้เลยคนรู้จักกันมาแบบ จะยี่สิบปีอย่างเงี้ยมันมันก็มีความมีความรู้สึกว่าเออมันมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงแต่พอเวลาเราเห็นอะไรแบบเนี้ยเราก็จะพยายามกลับมามองในหลายๆมุมว่าเออมันเกิดขึ้นเพราะอะไรทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้ มันมันเป็นบทเรียนหนึ่งที่ทำให้เราดูชีวิตคนอื่นแล้วก็ เอาไว้เป็นบทเรียนว่าสอนลูกสอนหลานว่าโอเคเราต้องใช้ชีวิตยังไงไม่ให้ชีวิตมันแบบเกิดความผิดพลาดอะไรแบบนี้ค่ะเออแต่ถามว่าก็ ก็ขอให้เรื่องมันผ่านไปได้ด้วยดีนะคะทั้งทั้งตัวผู้เสียหายเองแล้วก็ขอให้มันมีทางออกที่ดีอะค่ะทั้งทั้งสองทางอะค่ะ
โอเคนะโอเคขอบคุณพี่หนิงครับ
โอเคครับพี่หนิงครับ
ครับผม